สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สวัสดีท่านผู้สนใจกฎหมายของท้องถิ่นนะครับ วันนี้เป็นพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พศสองห้าสามเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม วันนี้พูดถึงมาตรา ยี่สิบสอง ถึงมาตรา สามสิบเก้า จะปิดจ็อบในส่วนของสภาตำบลให้จบนะครับ เพราะว่าอันที่จริงสภาตำบลตอนนี้ไม่มีอยู่แล้วในประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะออกข้อสอบก็จะน้อยกว่าอบต.นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจบ อี พี สอง เนี่ย อี พี สาม ก็จะขึ้นเกี่ยวกับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ อามาดูตัวบทนะครับ และก็จะทำความเข้าใจร่วมกันนะ ในส่วนของส่วนที่สอง อำนาจหน้าที่ของสภาตำบลนะครับ จะต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าในมาตรา ยี่สิบสอง เนี่ยสภาตำบลมีอำนาจหน้าที่ในการพัฒนาตำบลตามแผนงานโครงการและงบประมาณของสภาตำบล เสนอแนะส่วนราชการในการบริหารราชการและพัฒนาตำบลปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการตำบลตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องที่นะครับ เนื่องจากว่ามีทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์นะครับ อยู่นี่หมดเลยนะที่เป็นสมาชิกสภาตำบลโดยตำแหน่งนะครับ และมีหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายกำหนดนะเพราะฉะนั้นคำว่าแผนพัฒนาตำบลเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อมีสภาตำบลแล้วนะครับ มีการทำแผนมีทำการโครงการต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราศึกษากฎหมายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละประเภทเนี่ยท่านต้องสนใจที่หน้าที่อำนาจนะครับ โดยเฉพาะมาตรา ยี่สิบสอง ก็เป็นอำนาจหน้าที่ของสภาตำบลนะ ถัดไปนะครับเป็นมาตรา ยี่สิบสาม เป็นสภาตำบลอาจดำเนินกิจการภายในตำบลดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือเรื่องของอาจก็คือจะทำก็ได้นะครับ ก็คือเรื่องของจัดให้มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตร ข้อสองคือจัดให้มีและบำรุงรักษาทางบกและทางน้ำ ข้อสามจัดให้มีและรักษาทางระบายน้ำและรักษาความสะอาดของถนนทางน้ำทางเดินและที่สาธารณะรวมทั้งการกำจัดมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลนะครับ ข้อสี่ก็เรื่องของการคุ้มครองดูแลและบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ข้อห้าคือบำรุงและส่งเสริมการประกอบอาชีพของราษฎร ข้อหกคือการส่งเสริมการพัฒนาสตรีเด็กเยาวชนผู้สูงอายุและผู้พิการนะครับ ถ้าท่านศึกษาถัดๆไปเนี่ยจะเห็นว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยยิ่งเป็นขนาดใหญ่นะครับอำนาจหน้าที่ที่ต้องทำที่อาจทำก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับเฉพาะของสภาตำบลมีหน้าที่ที่ต้องอาจทำเนี่ยมีอยู่หกเรื่องนะ ถัดไปนะครับมาตรา ยี่สิบสี่ กำนันผู้ใหญ่บ้านและแพทย์ประจำตำบลซึ่งปฏิบัติหน้าที่ตามพรบนี้นะครับต้องไม่เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมในสัญญากับสภาตำบลที่ตนดำรงตำแหน่ง หรือในกิจการที่กระทำให้แก่สภาตำบลนั้นนะครับ เห็นไหมว่าตั้งแต่เรื่องของสภาตำบลเขาก็ห้ามนะครับว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลเป็นสมาชิกสภาตำบลโดยตำแหน่งนะครับก็ห้าม มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม ที่เรามักจะคุ้นชินเรื่องของประโยชน์ทับซ้อนนะครับ ทำสัญญากับสภาตำบลที่ตนดำรงตำแหน่งนะครับหรือในกิจการที่กระทำให้แก่สภาตำบลนั้นไม่ได้นะครับ ในกรณีที่กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลฝ่าฝืน ตามที่บัญญัติไว้ในวรรคหนึ่งนะครับ บุคคลที่มาจัดการก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะสั่งให้บุคคลดังกล่าวออกจากตำแหน่งกำนัน ผู้ใหญ่บ้านหรือแพทย์ประจำตำบลแล้วแต่กรณี โดยให้ถือว่าเป็นการให้ออกจากตำแหน่งเพราะบกพร่อง ในทางความประพฤติหรือความไม่เหมาะสมกับตำแหน่งตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องที่นะครับนอกจากจะพ้นจากตำแหน่งสมาชิกสภาตำบลอะไรแล้วเนี่ยก็ยังพ้นจากตำแหน่งที่ตนเป็นอยู่นะทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านและแพทย์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นฝ่าฝืนเนี่ยไม่ได้เลยนะ ถัดไปครับมาตรา ยี่สิบห้า ในการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันและผู้ใหญ่บ้านตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องที่ในส่วนที่เกี่ยวกับกิจการใดที่กำหนดไว้แล้วในแผนพัฒนาตำบลก็ให้กำนัน และผู้ใหญ่บ้านดำเนินการให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาตำบลนะครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยหมู่บ้านต่างๆนะครับเวลาจะพัฒนา ก็ต้องดูแผนพัฒนาตำบลด้วยนะต้องพัฒนาไปพร้อมๆกันไปในแนวทางเดียวกันนะครับสอดคล้องกันด้วย มาตรา ยี่สิบหก นะครับในการจัดทำโครงการหรือแผนงานของส่วนราชการหรือหน่วยงานใดในพื้นที่ตำบลใดให้ส่วนราชการหรือหน่วยงานนั้นคำนึงถึงแผนพัฒนาตำบลด้วยเห็นไหมครับนอกจากจะให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน ทำโครงการกิจกรรมให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาตำบลแล้วเนี่ยหน่วยงานของรัฐนะครับส่วนราชการที่อยู่ในพื้นที่ตำบลนั้นเนี่ยเวลาทำแผนงานโครงการก็ต้องให้สอดรับกับแผนพัฒนาตำบลด้วยนะครับ ถัดไปในมาตรา ยี่สิบเจ็ด ในการปฏิบัติหน้าที่ของสภาตำบล ให้ประธานสภาตำบลนะครับก็คือกำนันใช่ไหมครับเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินกิจการตามมติของสภาตำบล แต่สภาตำบลอาจมอบหมายให้สมาชิกสภาตำบลผู้อื่นดำเนินกิจการแทนเฉพาะกรณีได้ ตัวหลักคือกำนันนะครับที่อยู่ในตำแหน่งประธานสภาตำบลนะ ส่วนข้อยกเว้นก็คือว่าสภาก็อาจจะให้สมาชิกสภาตำบลคนหนึ่ง ดำเนินกิจการแทนเฉพาะกรณีนะได้ ในวรรคสองนะครับในการทำนิติกรรมของสภาตำบลให้ประธานสภาตำบล เลขานุการสภาตำบลและสมาชิกสภาตำบลอีกหนึ่งคนร่วมกัน มีอำนาจกระทำการแทนสภาตำบลทั้งนี้ให้เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยนะครับเพราะฉะนั้นประธานสภาตำบลเนี่ย ก็เหมือนนายกอบตนั่นแหละนะครับ ถัดไปนะมาตรา ยี่สิบแปด นะครับเมื่อได้รับความเห็นชอบจากผู้ว่าราชการจังหวัดสภาตำบลอาจทำกิจการนอกเขตสภาตำบลก็คือไปทำในพื้นที่ของตำบลอื่นนะ หรือร่วมกับสภาตำบลองค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นอื่น เพื่อทำกิจการร่วมกันได้เมื่อได้รับความยินยอมจากสภาตำบลองค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือหน่วยการบริหารราชการส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องนะครับ ในกิจการนั้นเป็นกิจการที่จำเป็นต้องทำและ เป็นการเกี่ยวเนื่องกับกิจการที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของตน คือการทำกิจการนอกเขตนะคือบางครั้งเนี่ยครับหมายถึงว่าในตำบลเราต้องการจะทำโครงการในตำบลอื่นเนี่ยนะครับก็คือนอกเขตพื้นที่ของตนเองต้องได้รับความยินยอมจากท้องถิ่นนะครับที่เราทำด้วยทุกแห่งและก็ต้องผ่านสภานะครับของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกประเภทด้วยนะครับและกิจการที่ทำต้องอยู่ในหน้าที่อำนาจของตนด้วยนะ ในส่วนที่สามเป็นรายได้และรายจ่ายของสภาตำบลนะครับในมาตรา ยี่สิบเก้า สภาตำบลมีรายได้ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดจัดสรรให้ตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดดังต่อไปนี้ สุดท้ายสภาตำบลอยู่ได้นะครับก็เนื่องจากอบจ.นะจัดสรรงบประมาณให้นะครับเป็นเงินรายได้นะ ใน วงเล็บหนึ่งก็เป็นภาษีบำรุงท้องที่นะครับภาษีโรงเรือนและที่ดินภาษีป้ายอากรค่าสัตว์ และผลประโยชน์อื่นอันเกิดจากการฆ่าสัตว์ที่จัดเก็บได้ในตำบลนั้น ข้อสองคือค่าธรรมเนียมค่าใบอนุญาตและค่าปรับตามที่จะมีกฎหมายกำหนดไว้ที่จัดเก็บในตำบลนั้น ข้อสามคือค่าธรรมเนียมใบอนุญาตการพนันตามกฎหมายว่าด้วยการพนันที่เก็บเพิ่มขึ้นตามข้อบัญญัติจังหวัดในเขตตำบลนั้นนะครับ และวงเล็บสี่คือภาษีมูลค่าเพิ่ม และภาษีธุรกิจเฉพาะที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับจัดสรร ข้อห้าคือภาษีสุราและภาษีสรรพสามิตที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับการจัดสรรข้อหกคือภาษีและค่าธรรมเนียมรถยนต์และล้อเลื่อน ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับการจัดสรรนะครับก็ ตั้งแต่วงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บหกเนี่ยนะครับเมื่ออบจ.ท้อจัดเก็บแล้วเนี่ยในตำบลนั้นๆนะก็ส่งรายได้ให้กับสภาตำบลนั้นๆนะครับ ในมาตรา สามสิบนะครับทุกปีงบประมาณให้รัฐบาลจัดสรรเงินให้แก่สภาตำบลเป็นเงินอุดหนุนนะครับ เมื่อกี้มาตรา ยี่สิบเก้าเนี่ยเป็นเงินรายได้นะที่ต้องส่งไม้ต่อมาจากอบจ.นะครับ ในส่วนที่สองรายได้เป็นเงินอุดหนุนนะครับเงินอุดหนุนเนี่ยรัฐบาลจะจัดสรรให้สภาตำบลนะครับเป็นเงินอุดหนุนทุกปีงบประมาณนะ และตัวของสภาตำบลเองก็มีรายได้นะครับตามมาตรา สามสิบเอ็ด ดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง รายได้จากทรัพย์สินของสภาตำบล สอง รายได้จากสาธารณูปโภคของสภาตำบล สาม เงินและทรัพย์สินอื่นที่มีผู้อุทิศให้ สี่ คือเงินอุดหนุนและรายได้อื่นตามที่รัฐบาลหรือหน่วยงานของรัฐจัดสรรให้ ห้า เป็นรายได้อื่นตามที่กฎหมายกำหนดให้เป็นของสภาตำบลนะครับ ก็ผมว่าไม่เยอะครับตรงนี้น้อยมาก ขนาดว่าเป็นอบต.เทศบาลปัจจุบันเนี่ยรายได้ที่จัดเก็บเองนะก็ยังมีน้อยนะครับก็ต้องพึ่ง รายได้ที่มาจากรัฐบาลเงินอุดหนุนจากรัฐบาลเป็นต้นนะครับ ในมาตรา สามสิบสอง รายได้ของสภาตำบลให้ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีโดยตราเป็นพระราชกฤษฎีกาตามประมวลรัษฎากรและไม่ต้องนำส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดินนะครับ และที่สำคัญนะมาตรา สามสิบสาม สภาตำบลอาจมีรายจ่ายดังต่อไปนี้ ก็เป็นเงินเดือนนะครับค่าจ้างค่าตอบแทนอื่นๆและค่าใช้สอย ค่าวัสดุนะครับค่าครุภัณฑ์ ค่าที่ดินสิ่งก่อสร้างและทรัพย์สินอื่นค่าสาธารณูปโภค เงินอุดหนุนหน่วยงานอื่นนะครับและสุดท้ายในวงเล็บสิบเป็นรายจ่ายอื่นใดตามข้อผูกพันหรือตามที่กฎหมายหรือระเบียบของกระทรวงมหาดไทยกำหนดไว้นะครับ มาตรา สามสิบสี่ เงินค่าตอบแทนประธานสภาตำบลรองประธานสภาตำบลสมาชิกสภาตำบล และเลขานุการสภาตำบลให้เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงมหาดไทยนะ มาตรา สามสิบห้า นะครับงบประมาณรายจ่ายประจำปีและงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมของสภาตำบลให้จัดทำเป็น ข้อบังคับนะครับตามระเบียบและวิธีการที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะครับ เป็นข้อบังคับนะถ้าเป็นอบต.เขาเรียกข้อบัญญัติใช่ไหมครับ ถ้าเป็นเทศบาลเทศบาลเขาเรียกเทศบัญญัตินะถ้าเป็นสภาตำบลเรียกว่าข้อบังคับนะครับ ในถ้าในระหว่างปีงบประมาณใดรายจ่าย ซึ่งกำหนดไว้ในงบประมาณไม่พอใช้จ่ายประจำปีนั้น หรือมีความจำเป็นต้องตั้งรายจ่ายขึ้นใหม่ระหว่างปีงบประมาณก็ให้จัดทำเป็นข้อบังคับงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมนะครับ เมื่อสภาตำบลจัดทำร่างข้อบังคับงบประมาณรายจ่ายประจำปี หรือร่างข้อบังคับงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมเสร็จแล้วก็ให้เสนอในอำเภอเป็นผู้อนุมัตินะครับ ถ้าข้อบังคับงบประมาณรายจ่ายประจำปีออกไม่ทันปีใหม่ก็ให้ใช้ข้อบังคับงบประมาณรายจ่ายประจำปี ก่อนนั้นไปพลางก่อนนะก็ให้ใช้ปีที่แล้วมานะครับไปพลางก่อน มาตรา สามสิบหก นะครับให้กระทรวงมหาดไทยออกระเบียบว่าด้วยการคลังการงบประมาณการรักษาทรัพย์สินการจัดหาผลประโยชน์จากทรัพย์สินการจัดหาพัสดุและการจ้างเหมา กระทรวงมหาดไทยออกระเบียบเกี่ยวกับการดำเนินการอื่นๆของสภาตำบล ให้สภาตำบลต้องปฏิบัติด้วยก็ได้นะครับ ในการออกระเบียบตามวรรคหนึ่งวรรคสองให้คำนึงถึงลักษณะของพื้นที่จำนวนประชากรรายได้ความคล่องตัว และความมีประสิทธิภาพในการบริหารงานของสภาตำบลด้วย มาตราสามสิบเจ็ดนะครับให้กระทรวงมหาดไทยจัดให้มีการตรวจสอบการคลังการบัญชีหรือการเงินอื่นๆของสภาตำบลนะ ในส่วนที่สี่นะครับเป็นเรื่องของการกำกับดูแลสภาตำบล มาตราสามสิบแปดนะครับในอำเภอมีอำนาจกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของสภาตำบลให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับของทางราชการนะจำไว้นะครับ สภาตำบลเนี่ยถูกกำกับดูแลโดยนายอำเภอนะครับ ในกรณีที่ปรากฏว่าการดำเนินการของสภาตำบลเป็นไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายก่อหรืออาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการ หรือไม่เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับของทางราชการ นายอำเภอเนี่ยมีอำนาจยับยั้งนะครับการกระทำดังกล่าวไว้เป็นการชั่วคราว และก็รายงานไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อวินิจฉัยนะครับนายอำเภอนี่คือ สั่งยับยั้งนะครับชั่วคราวไปก่อนนะ แล้วก็รายงานไปที่ผู้ว่านะครับ ในกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเห็นว่าการดำเนินการของสภาตำบลไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก่อหรืออาจก่อให้เกิดความเสียหาย แก่ทางราชการ หรือไม่ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของทางราชการนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดมีอำนาจสั่งการให้สภาตำบลระงับการดำเนินการดังกล่าวนะครับผู้ว่าก็สั่งระงับได้ ในกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเห็นว่าการดำเนินการสภาตำบลเป็นไปโดยชอบแล้ว ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งเพิกถอนการยับยั้งของนายอำเภอนะครับถ้า ถ้าการกระทำนั้นชอบเนี่ยที่นายอำเภอสั่งระงับยับยั้งชั่วคราวเนี่ยผู้ว่าก็สั่งเพิกถอนการยับยั้งของนายอำเภอได้นะครับ แต่ถ้านายอำเภอไม่รายงานผู้ว่าราชการจังหวัดภายในสิบห้าวัน นับแต่วันที่ยับยั้งหรือผู้ว่าราชการจังหวัดไม่วินิจฉัยภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ได้รับเรื่องให้การยับยั้งของนายอำเภอและอำนาจสั่งการของผู้ว่าการจังหวัดเป็นอันสิ้นสุดลงนะครับตั้งแต่วันที่ครบกำหนดเวลาดังกล่าวนะ ก็คือนายอำเภอสั่งยับยั้งไม่ส่งไม้ต่อนะครับหรือว่าส่งไม้ต่อไปที่ผู้ว่าแล้วผู้ว่าไม่ไม่มีการวินิจฉัยนะครับภายในสามสิบวัน คำสั่งนั้นก็สิ้นสุดลงนะ ในมาตราสามสิบเก้านะสามสิบเก้านะครับหากปรากฏว่าสภาตำบลกระทำการฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อย หรือสวัสดิภาพของประชาชนหรือละเลยไม่ปฏิบัติตามหรือปฏิบัติการไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่ ผู้ว่าราชการจังหวัดอาจสั่งยุบสภาตำบลได้ตามคำแนะนำของนายอำเภอนะครับ ถ้าข้อสอบนะถามว่า ใครเป็นผู้ยุบสภาตำบลได้ก็คือผู้ว่านะครับ ตามคำเสนอแนะของนายอำเภอนะ และเมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งยุบสภาตำบลแล้วให้สภาตำบลยังคงประกอบด้วยสมาชิกสภาตำบลโดยตำแหน่งทั้งหมดจนกว่าจะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาตำบลซึ่งได้รับการเลือกตั้งใหม่นะครับ สมาชิกสภาตำบลโดยตำแหน่งทั้งหมดก็คือจะเหลือกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็แพทย์ใช่ไหมครับที่มามาโดยการมาโดยตำแหน่งนะครับที่เลือกตั้งหมู่บ้านละคนนะคือหยุดไปเลยนะ ถ้ากรณียุบสภาตำบลตามวรรคหนึ่งถ้าเป็นผลจากการกระทำของกำนันผู้ใหญ่บ้านและแพทย์ประจำตำบลนะ ถ้าเขาเป็นคนถ้าคนกลุ่มเนี้ยเป็นเป็นคนกระทำการเองเนี่ย ซึ่งเป็นสมาชิกสภาตำบลโดยตำแหน่งหรือบุคคลดังกล่าวได้ร่วมกระทำด้วยนะ ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งให้บุคคลดังกล่าวออกจากตำแหน่งกำนัน ผู้ใหญ่บ้านหรือแพทย์ประจำตำบลนะคือนอกจากจะพ้นจากตำแหน่งสมาชิกสภาตำบลประธานสภาตำบลแล้วเนี่ยก็ยังพ้นจากตำแหน่งของตัวเองด้วยก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือแพทย์ประจำตำบลแล้วแต่กรณีนะครับ โดยให้ถือว่าเป็นการให้ออกจากตำแหน่งเพราะบกพร่องในทางความประพฤติหรือความสามารถไม่เหมาะไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนะครับตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องที่และถ้าสมาชิกสภาตำบลใดโดยตำแหน่งเหลืออยู่ไม่ถึงกึ่งหนึ่งนะครับ ของสมาชิกสภาตำบลโดยตำแหน่งทั้งหมดให้ผู้ว่าการจังหวัดแต่งตั้งบุคคล ตามจำนวนที่เห็นสมควรเข้าร่วมปฏิบัติหน้าที่กับสมาชิกสภาสภาตำบลนะครับโดยตำแหน่งที่เหลืออยู่ จนกว่าจะมีการเลือกตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือแพทย์ประจำตำบลและสมาชิกสภาตำบลซึ่งได้รับการเลือกตั้งใหม่นะครับถ้าถูกให้ออกเนี่ยนะครับถูกให้พ้นจากตำแหน่งจนเหลือไม่ถึงครึ่งหนึ่งเนี่ยท่านผู้ว่าก็ต้องมีการแต่งตั้งนะครับ แต่งตั้งบุคคลนะครับบุคคลณตรงนี้ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นใครนะ บุคคลตามจำนวนที่เห็นสมควรเข้าร่วมปฏิบัติหน้าที่นะครับ กับสมาชิกสภาตำบลที่เหลืออยู่จนกว่าจะมีการเลือกตั้งนะครับ เลือกตั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือแพทย์ประจำตำบลและสมาชิกสภาตำบลที่ได้รับการเลือกตั้งใหม่นะครับ นี่คือสาระของเรื่องของสภาตำบลนะซึ่งผมจะปิดจ็อบที่คลิปนี้ครับ เพราะว่าคลิปถัดไปจะเป็นเรื่องขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับหมวดที่สองเนี่ยแหละ ซึ่งปัจจุบันเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีเยอะที่สุดในประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นต้องจับตาให้ดีนะครับอย่าพลาด สำหรับคลิปนี้นะครับต้องไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ เจอกันใน อี พี ที่สามถัดไปนะขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ